สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ วันนี้แนะนำ แผนที่นะครับ ที่เมืองปายเนี่ยนะฮะ เขาจะมีใครไปเที่ยวปายเนี่ยเขาจะมีนี่ครับปาย Explorer Map นะฮะก็เป็น free map ก็คือเป็นแผนที่ฟรีนะฮะ ก็ดูได้ครับอันนี้เป็นเล่มออกล่าสุดเลยก็คือ ตุลา 13 ตุลาถึง มกรานะครับนะฮะ มีเนี่ยครับ paiexplorer.com นะฮะจะให้ดูก็คือตามร้านค้าต่างๆนะครับเขาก็จะมี ข้อมูลตรงนี้นะครับแจกนะฮะนี่ครับก็จะมีโรงแรมที่พักรีสอร์ทมาลงโฆษณาเนี่ยนี่ร้านยาสบายดีนะครับ นี่ครับข้อมูลรีสอร์ทต่างๆรีสอร์ทที่เขามาลงโฆษณาร้านอาหารนะฮะ นี่ครับด้านในก็เป็นแผนที่นะครับนี่ครับเป็นแผนที่เป็นภาษาอังกฤษก็ใช้ได้ทั้งคนไทยคนจีนแล้วก็ฝรั่งนะครับที่บอกคนจีนเมื่อเดี๋ยวนี้ทัวร์จีนจะไม่ใช่ทัวร์จีนนักท่องเที่ยวอิสระของเมืองจีนเนี่ยเขาจะมาเยอะเหมือนกันนะฮะ ก็สีสันอีกแบบนะฮะ นี่ครับไป Walking Street Guest House นะฮะ เห็นว่ามีภาษาจีนด้วยเพราะว่านักท่องเที่ยวจีนมาเยอะนะฮะ Fried Rice นะฮะร้านอาหารไทยนะฮะการท่องเที่ยวต้องเดินด้วยท้อง ครับก็นี่ฮะ เป็นข้อมูลนี้เป็นแผนที่จะได้เห็นตัวเมืองปายนะครับอย่างตรงนี้เนี่ย bus station นะฮะก็เป็นท่ารถของเปรมประชานะฮะแล้วก็ท่ารถของอาญานะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นแม่น้ำปายอย่างเงี้ยครับ มีถนนคนเดินมัสยิดนะฮะร้านออบ็อกคอฟฟี่แยกปายหนาว นี่ครับข้อมูลเป็นแผนที่คน ไปเที่ยวปายได้นึกออกนะครับเพราะนั้นเนี่ยเวลาใครไปปายเนี่ยก็ให้มองหาเล่มนี้ด้วยนะฮะจะมีข้อมูลการท่องเที่ยวปายแล้วก็ อีกตรงนี้เนี่ยก็คือ ฮะตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลแผนที่เมืองปายนะฮะ ก็คือบริเวณโดยรอบนะครับตัวเมืองปายเนี่ยดูเมืองปายแล้วก็แม่น้ำปาย airport อยู่ตรงไหนสนามบินนะครับสะพานประวัติศาสตร์นะฮะ น้ำพุร้อนนะฮะเวียงเหนืออันนี้ดูได้ที่นี่ครับ ก็ข้อมูลเที่ยวปายนะครับใครจะ สนใจเนี่ยไปเที่ยวปายแล้วเนี่ยให้มองหาแผนที่แจกฟรีนะครับไป เวลาเราไปเที่ยวตามที่ต่างๆให้มองหาแผนที่แจกฟรีนะถ้าเป็นเมืองท่องเที่ยวเนี่ยจะมีตรงนี้นะฮะพวกนี้เนี่ยเขาจะมีรายได้จากธุรกิจต่างๆเนี่ยที่มาลงโฆษณาอย่างเงี้ยฮะ แล้วเราก็ได้ประโยชน์จากเรื่องแผนที่แล้วก็ได้เบอร์โทรติดต่อนะครับ ก็อย่าลืมนะครับไปเที่ยวปายมองหาปาย Explorer นะฮะครับ